อันนี้ก็ประยุกต์นะครับเพราะว่าเรา ทำกุฏิเป็นพื้นปูนนะครับ พื้นปูน โมเดิร์น สำหรับพระหนึ่งรูปง่ายๆนะครับง่ายๆ เอาเกียงมานำเด้อเกียงมานำ ดึงให้มันเต็มฝั่งหนึ่งก่อน เอาเหล็กทับไปก่อนนะวะพลด โห เอาอิฐบ่ เอาอิฐบล็อก วางทับไปก่อน อันนี้จะเป็นพื้นขัดมันนะครับ ใส่มุมก่อนหลวงพี่เหลื่อม <coughs> ส่งมุม เป็นไงมันจะไล่ปูนบ่ได้ ใส่มุมก่อนเตา ตั้งแต่แรก เดี๋ยวตัวไหนเอาเกียงไล่เอาก่อนก็ได้ไล่พอเสมอเสมอ ไล่นู่นๆเนี่ยจังหน่อยพอเวลานั้นเราจะค่อยเอาอันนี้ไล่เอา ครับ เอามุมให้มีน้ำหน่อยไล่เอามอต้า <coughs> อันนี้ปูนเข้มนะครับกระสอบที่สองนี่ <coughs> ประมาณ3กระสอบ รูปแบบการปาดปูนของวัดป่าอัมพวันครับ รูปแบบการปาดปูน ถือว่าผ่านเลยเด้อปาดครับนี่ถือโอเคแล้วไม่ต้องใส่ เกียงแล้ว ไม่ต้องใส่สามเหลี่ยมแล้ว เอามาวางหกก่อนทั้งหลังไว้ทั้งหลังไว้ บอนี่มา เราวางสิ มาแล้วหินมาไหนเห็นกระดำบ่นั่นน่ะ ดูแบบดูแบบ
ลาประมาณนั้น
โอ้เถ้าแก่เรา ครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งนะ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งนะรู้สึกมันบอกโอ้บอกครึ่งได้นะ อีกหลายเลยนะ เฮียซะเนาะปูนเฮียซะเนาะ โอ้ยเหลือตะเลิดครึ่งคนเฮียนะ แค่เมีย กุฏิเอาแบบพื้นปูนครับ แต่โครงสร้างด้านล่างนะครับ ปึ๊ก เหล็กหน้าสามนะครับ <coughs> อันนี้ก่อนชั้นข้าวนะครับก่อนชั้นข้าว ก่อนสันเข่าได้นี่ หยังเกี่ยวหยัง หินมาใกล้ๆละหินอยู่ใกล้ๆนี่ <coughs> ต่อไปทรายล่างเนาะเขาจะเอาทรายมาให้ฉาบ ทรายละเอียด
เมื่อกี้เจอแกอยู่กลางทาง
เลย เอาหินนี่มาดำอยู่หน้าบ้านนี่ ก็บอกผิดทางในพี่ครับ ต่อไปเวลาถ้าเททางหน้าเก็บบอลถ้าศูนย์กายภาพก็แลนมาเอาอยู่พี่ สองแรง โอ้เจ้าของบ้านนี่ขยันขันแข็งอีหลีเว้ย โบ มือแรงก็นอนได้แล้ว มือแรงก็นอนได้แล้ว
ลืมเอาไอ้ นั่นมาให้
เอาผงชูรสบ่ นี่หยัง
แล้วเอา
ก็เอาเทใส่นั่นเด้สันไทยก็ได้ตัว เอาสันไทยมาห้องก็ได้นี่ตัวนั้น มันมุนเลยล่ะเขาเอาไว้ทั้งขางไปหรือมั้ง เอาไล่ขางไล่ขาง เอากันใกล้ออก ไก่โพดมันสิยากเตะ เอากันใกล้ออกนั่นแหละ เวลาน่ะยกทั้งแผ่นสันไทยมาเทรถ เพราะ มันอยู่ไกลไงทรายมันอยู่ไกล โอ้ย บ่เป็นหยังดอกอยู่บ่ได้ทายเด้อล่ะ ทายบนปูนตัว
ไปดูในเสา
มาปูนมาปูน
มีพอดี น้ำเครื่องบอก ตัวนี้ ตรงนั้นมันใส่เครื่องอยู่ตรงนั้น เอาจริงเลยครับไอ้ปุ่มทำถนนเรียบไปเลยเนาะ
ใส่ตรงกลาง
ลงวัดเลย มันจะเรียบมันจะเป็น
รถดำครับรถดำ รถดำครับรถดำ <coughs> แบกน้ำหนักแล้ววะนี่ นั่นรถยางน้อนั่น อันรถยางรถขนหินบ่ มาจากกระสอบ เอาสามเลยนะ อ๋อ <coughs> บัดนี้คอยไปเอาทรายมาไว้ก่อนก็ได้ตัวเอาไปเจ็ดห้องไปเจ็ดอยู่ทั้งหลังอ่ะนะ หลังศาลาศูนย์กายภาพ ไปเจ็ดห้องแล้วก็ตักปูไอ้ตักทรายใส่ มันจะเข็นมาได้หลาย มาเมธมา <coughs> ใส่ก็จะได้เทบอลฐานมันได้คือเก่า ทุเรียนสุกยังอ่ะนี่ โอ้ต้องสำรวจดูเคาะดูเด้อ ฮะ เด้อ ให้มันมีกินก่อน กินยังไม่มาก็อย่าเพิ่งไป service มันวะ ไปเข็นเข็นเข็นโอ้เข็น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  กุฏิร่วมแรงแข็งขัน เอาลงสิได้ขนทราย ไปเอาทรายเลยก็ได้ครับ 3-4 องค์ เพราะมันยังสิบ่ต้องรอกัน <coughs> หินมันอยู่ใกล้แล้วไปเอาทรายเลยเอาไปหินเจ็ดห้อง ใส่ลงไปขอดหินปูนยังไง <coughs> เอาใส่จะหน่อยใส่ หน่อยได้นี่
ได้เจ็ดเหรอ
มันบอก
มันแดงมันแดง
ติดบ่ ว่าแม่นปูนมาหน่อย
ทรายกระเปียงหินกระเปียงนะ
เนาะ เอาไปเอาทรายเลยก็ได้ครับเอาไปอินเจ็ดห้อง ไปอินเจ็ดอยู่ทางตะวันออกศูนย์กายภาพเอามาปูแล้วก็ ตักทรายใส่มันจะได้มาทีเดียวรถใหญ่4 คนพอดีเลย
เอาลงเลย หมดแล้วบอล
เดี๋ยวเทละน้อยเทละน้อยดูก่อน เอาหมดเลยหมดเลยเทจะได้ไปขนหิน ชอบกระเทือน ไปขนหินมันเลยครับ โอ้ได้โอเคโอเค บ่จืดดอกบ่จืดดอกใส่น้ำปลาแล้ว ครับ เนื้อปูนก็ใช้ได้
เดี๋ยวยืนเหงา ผมก็บอกว่าให้ผมขึ้นมาอยู่ทำไมบอก หลวงพี่บอกให้ผมมาอยู่ทำไมว่า
อ๋อ
ผมอยู่
เฮ็ดต่อไปเนี่ยเฮ็ดมันดีเลยดูดีเลย
เฮ็ดได กุฏินะ
ครับคุณนี้เลยมันยัง คิดไว้ครับ ครับ
อยากกำจัดเด็กห่าว เด็กห้าว สูตรกำจัดเด็กห้าวมึงจะขึ้นมา กัดไป มันก็สิบอกคือกันกูกัดไม่ได้กูก็ตั้งกองปวกได้มันจะ น้ำไหลลงเอากระดาษปูนมาอุดร่องมันหน่อย
นี่ผมเดี๋ยวพาพี่พาน้องมาอยู่
เอิ้นมาเอิ้นมาบอกมัน เอากระสอบปูนยันๆนิดหน่อย
เอาแข็งๆไปเทโกนเลยเอา
แข็งๆไว้ตั้งท้ายเนาะ
แข็งๆไปลาดเราเอาแข็งๆไปลาด
ไม่ต้องยัดหลายดอกยัดแค่นิดเดียว
ไปเทรู
นี่บอลช่วงร่องมันน่ะวางเงาๆเงาๆอย่าไป ตามรายยาวม้วนๆเป็นลายเงานะ
นั่น
เออ
แข็งไปเท
นั่นแหละ ยัดมา กดไปก็ได้ตัวให้มันขัดไว้
ที่ตามหลอกมัน
เออ
นั่นแหละ คุยเอามือคุยเลย
นี่เอา บ้างทับเลยก็ได้ครับถุงปูนวางปูโลดมาให้มัน เออปูไปเลย ระวัง ตั้งสีเออเอาปูนตักปูนมาวางตับ กดลงไปกดลงไปอย่าให้มันอยู่ทั้งตะแกรงไว้เนี่ย พอโอเควางทับไปเลย นั่นแหละ นั่นแหละโอเคจบข่าว โอ้ไปหาเปื่อนสามเหลี่ยมเขา <laughs> เขาใส่ได้สามเหลี่ยมนี่ใส่สี่เหลี่ยมแล้ว <coughs> รุ่นนี้วัดป่าอัมพวันใช้สี่เหลี่ยมปาดปูนครับ โหดขนาด อ้าวรถขนทรายไปไหนล่ะคือเงียบอ่ะ บอกคือบอกเนี่ยโอ้แมน โอเคโอเค เข้าใจ ยางไปบ่ได้เนาะรถขนทราย อันนี้สามเหลี่ยมปาดปูนนะครับแต่วัดป่าอัมพวันใช้สี่เหลี่ยมครับ สี่เหลี่ยมบ่แม่นเลื่อยใหม่นะครับ อย่าเค็ดแขวนะครับ งานยังไม่ได้ฉันข้าวกันนะครับนี่ เค็ดแขวมั้งล่ะ กวดเขากวดเขาทางในกวดน้ำเขามาทางในอย่าให้น้ำมันไหลออกไปทางนอก <coughs> โอเคโอเคมา โอ้ฝีมือฝีมือ เปียเปีย ถอยดึงถอยกลับไปขึ้นยกถอยกลับไป นิดนึงพอเดี๋ยวถ่าเทียบไม่กัน
ใช้กับคุณให้มันต่ำ
ฮะ
เทใส่ว่าอีกเลยหน่อยหนึ่ง น้ำหนักมันต่ำ
เอาทรายมา นี่เด้หกอยู่ในสันไทยเห็นเด้ยกสันไทยใส่เลยนี่ บักจกเด้บักจกเด้
เป็นน้ำ
สร้างเถอะพ่อเพียงดอกโอเค ไอ้น้ำพูดไหลออกจบ
ไม่ต้องเล็กมาเลยเด้อ ร้านเล็ก ไม่ต้องเล็กเลย
โอ้ ตอนนี้หมอแดงคือสี จ้ามพัดชี พระนินท่าเด้นี่หันสิว่าดิเนาะ โอ้เดี๋ยวมันต้องไปเอาถังออกซิเจนอยู่อนามัยหนองตะไคร้อยู่ด้วยนี่ เอามาโอ้กระบะนี่สวยปูนงาม ปาดก็ง่ายได้ป่ะนี่ ปาดง่ายครับ ปาดสวยปาดง่าย บ่แม่นเขาโทรมาตามกินข้าวหรือบ่นี่ นิมนต์สันข้าวเจ้าข้าเขาว่าดินี่ จะไปอย่างไหนปูนบ่ทันได้ทิศเหลียว เรียกกันแล้วแล้วนี่ ได้แล้วแหละ เดี๋ยวบอลทั้งพอพ่นบอลนั่นอ่อนๆบ่บอลตีน นั่นบอลตีนนั่นน่ะเอากระดาษปูนมาห้องบ่ เอาเทเข็นคน โอเคได้โอเคเอาแคน เก็บปิด ช่วงรอยต่อนะ มันอาจจะตรงนิดหนึ่งนิดๆหน่อยๆก็ บ่เป็นหยัง โอเค ทรายนี่เอามาทีเดียวกันว่า3รอบเลยบ่3กระบะบ่ โอ้ กระบะละ6ไอ้ปูนกระสอบที่อยู่ทั้งข้างศูนย์กายภาพ โอเค แบบแตกครับ แบบแตกครับพี่น้อง สาเหตุเกิดจากการแต้มครับ แต้มครับแต้มแก้ไขแล้วครับ โอเคลุยต่อ จากนั้นก็เก็บขอบไว้ก่อน ช่วง ไล่มาเลยขอบ น้ำปูนนะใส่มุมเนี่ย
ครับน้
เอาน้ำใส่มุมพอจะไล่
ทางมัน
กระสอบตัวนี้น่าจะพอนะ กระสอบตัวนี้ ยังบ่ทันได้สันเข่าเลยครับ ยังบ่ทันได้สันเข่าเลยครับ กระสอบนี้พอดีเลยครับ ตำบันไดก็เสริมเอา